สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะพาเดินท่องเที่ยวเลาะ ไปเรื่อยๆนะครับ กับสะพานไม้บานานะครับ เรามาดูกันนะครับว่า สะพานไม้บานาจังหวัดปัตตานีจะสวยขนาดไหน ไปเลย
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ โอ้แม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี ก็จอแบนอย่างนี้หมอเก่า คงไม่รับทำต้นแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรโตอุ้ยโตขาใครทำให้เธอโมโหโดนคอหักตายไม่รู้ว่าหนักเท่าไรกระช่างให้ดูไหมเนี่ย พอเอาเธอมาอยากมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลยโอ้ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง
Okay, come on.
ยิ่งดูยิ่งเป็นเสน่ห์ Yeah.
ให้เธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบด้วยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจ เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพเธอและโดน รู้ไหมใจฉันตรงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเอ่ย ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินกูชมตัวเอง เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ อ่ะทุกคน ไอ้โยกหน่อยเร็วอ่ะฮะ
มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำและทำไมแบนแบนและทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่เธอทำไมขาโตเธอทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตเธอทำไมมันทำไมมันทำไมมันทำไม แล้ว รวมรวมรวม
แล้วมีเสน่ห์เหลือเกินโอ้โห ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ
เรือนะครับ ชาวบ้านเอามาตกแต่ง ตั้งอยู่ตรงริม ข้างถนนนะครับ สะพานนะครับ ดูนะครับ
รวมแล้วมี
สวยมาก
ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์ มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง
โอเค
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์แต่ได้รับตับเอา
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
มียิ้มไม่ได้มีเสน่ห์
ใจหนอใจเอ่ยเคยมีบ้างไหม
ตอนนี้อยู่ใต้แถวริมโขด ของ ริมน้ำนะครับที่เขา กำลังทำ แนวป้องกัน นะครับ ป้องกันน้ำเตาะ ไหลทางนะครับแล้วก็เริ่มปลูก ต้นป่าโกงกางนะครับ ทำเป็นเรือนเพาะเป็นอนุบาลนะครับ ตลอดทางเลยนะตลอดแนวเลย กั้นไม้เพื่อไม่ให้คลื่นซัดเข้ามานะครับ ซัดเข้ามาโดน ต้นไม้เสียหายนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ การเดินทางก็สบายนะครับสะอาดนะครับ ทำทางสำหรับรถจักรยาน เลนจักรยานเลนคนขับเรียบร้อยเลยนะครับ
ใจหนอใจเอ่ยเคยมีบ้างไหมความทุกข์รำไรไม่เคยรำลาแม้จะยากจะนานจะห่างเท่าไร
ตอนนี้เราถึงเขตชุมชนแล้วนะครับชุมชนลดความเร็วนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านี่เองคอยสักครู่นะครับ
แต่ไม่อยากให้เธอหยุดยั้งหยุดฝันสิ่งที่เธอสร้างมาจงหยุดยืนต่อไป ปลดปล่อยมันทิ้ง ไป
เราพามาดูเรือนะครับ เรือที่เขาขึ้นคานนะครับ ที่พักไว้สำหรับที่จะต้องซ่อมหรือว่าพักไว้ สำหรับที่จะต้องออก เรือ ไปหาปลากันนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับ ครับ พักเรือไว้ซ่อมนะครับ ซ่อมแซมนะครับ ถึงแล้วนะครับ สะพานไม้บานานะครับ ตอนนี้เนื่องจากโควิด ช่วงนี้นะครับ ช่วงโควิดนะครับ ก็คือ ผู้คนไม่ค่อยมาท่องเที่ยวกันนะครับ ก็คืออาจจะ ไม่มีการปรับปรุงนะครับ อาจจะบางอย่างพังไปบ้าง ก็ถือว่ายังโอเคยังสวยอยู่นะครับ ก็คือแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานีนะครับ สะพานไม้บานานะครับ ตอนนี้มีปัญหาแล้วครับ ก็คือเราไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าทางมันขาดนะครับ กะว่าจะพาขึ้นไปชมวิว จุดข้างบนตรงนี้นะครับ เพื่อจะเห็นลานกว้าง ไปนะครับ ทีนี้เราต้อง ไปอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง ไม่ห่างไกลจากที่นี่นะครับ เดินไปอีกประมาณสักนิดนึงก็ถึงนะครับ มีนกกาน้ำนะครับ มีกังหันสวยๆนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีลมนะครับ มันก็เลยไม่ได้หมุนนะครับ ถึงแล้วนะครับ สะพานไม้บานานะครับ นี่เป็นจุด ทางเข้านะครับ บริเวณทางเข้านะครับ สะพานไม้บานานะครับ ตรงนี้มีเขียนว่ายินดีต้อนรับสู่สะพานไม้บานานะครับ ก็บริเวณแถวๆนี้ก็คือจะมีห้ามนำอาหารเข้านะครับ เข้าไปรับประทานนะครับ แล้วก็ส่วนจุดตรงนี้ก็คืออู่ซ่อมเรือบานานะครับ อู่ซ่อมเรือบานา แล้วก็มีเสื้อชูชีพ เยอะมากเลยนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวเข้าไป นั่งเรือได้ ดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ กับสะพานไม้บานานะครับ นี่นะครับ ธรรมชาติมาก ข้างบนก็คือเป็น ที่ขึ้นสำหรับแขก วี ไอ พี นะครับ สำหรับแขก วี ไอ พี สามารถนั่งได้ นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงแล้วนะครับ กับสะพานไม้บานาเราเจอ แมวหนึ่งตัวนะครับ นี่ แมวหนึ่งตัวมาคอยรับ มาคอยรับอยู่มาทักทายอยู่นะครับ สวัสดีครับ นี่คือสะพานอ่านี่คือศาลาสะพานไม้บานานะครับ หลายๆท่านคงเคยมานั่งกันแล้วนะครับ ตรงนี้อากาศเย็นสบายมาก ตรงนี้คือจุด เอ่อถ่ายรูปนะครับ ทุกคนมาต้องมาถ่ายรูปตรงที่สะพานไม้บานาตรงนี้นะครับ คือจุด นั่งถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้ไม่มีนกเลยนะครับ ธรรมดาจะมีนก มีนกกระยางเยอะมาก แล้วก็มีนกกาน้ำ เยอะมากนะครับ แต่ว่าวันนี้ ไม่มีเลยนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่ตัว ตรงนี้คือแพนะครับ แพ สำหรับ พานักท่องเที่ยวไป ลง ชมธรรมชาตินะครับ ถึงแล้วนะครับ นี่ ธงชาติไทยสะบัดสวยงามมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่สะพานไม้บานา นะครับ ว่าแล้วก็ต้องขอถ่ายรูปสักหน่อย ถึงเวลาต้องกลับแล้วนะครับ โอเคครับ โอกาสหน้าจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีใหม่นะครับ สวัสดีครับ น่ารักไหมครับแมว แมวแถวๆนี้นะครับ แมวดำ แต่มันคงจะหิวนะครับ มันจะกัดมือ มันคงจะหิว ตาสีเหลือง ตัวสีดำ โอเคนะครับ อยู่ใกล้ๆนี้เองนะครับ ก็คือเห็นชาวบ้านนะครับ ที่จับกุ้งขึ้นมานะครับ จับกุ้งขึ้นมา แล้วก็เอามาตาก มาย้อมสี แล้วก็ตากแห้งนะครับ ที่เรากินกันอยู่เนี่ยครับ ก็คือส้มที่ เอ่อ กุ้งที่ใส่ในส้มตำนั่นแหละครับ ตอนนี้ยังสดอยู่นะครับ ยังสด ตลอดแนวเลยนะครับ มีเยอะมากนะครับ
ทำได้เพียงแค่หวัง ว่าคงมีสักวัน ความสัมพันธ์เรานั้นจะเป็นจริงสักที ทั้งที่ใจก็รู้ว่าทำได้แค่เท่านี้ เก็บเอาไปฝันเพื่อรอวันเธอหายไป ใจเจ้าเอ๋ยเคยรับรู้บ้างหรือเปล่า ว่ายิ่งรักและยิ่งรอเขา มีแต่เราที่จะต้องเสียใจ คน
หนึ่งรอ แต่อีกคนก็ปล่อยให้รอ เสียงหัวใจบอกให้ฉันพอ มันเหนื่อยมันท้อหัวใจเต็มที รอนานๆจนความหวังฉันเริ่มริบหรี่